กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Elife Ebiz ครับเรื่องของการทำการตลาดบนเว็บไซต์ Pantip.com ครับคุณชิดธรรมอย่างที่ว่าครับว่าพันทิปเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรถ้าทำไม่ดีเนี่ยโดนแบนได้จะมา เนียนๆมาขายเนี่ยต้องมีเทคนิคเลย
คือบางทีผมก็เบื่อโซเชียลมีเดียฝรั่งกันนะเดี๋ยวนี้อะไรก็ Twitter แล้วก็ Facebook แล้วก็ YouTube ลืมพันทิป
แบบไทยๆ
ลืมแบบไทยๆ ซึ่งคนเข้าพันทิปวันนี้เท่าไหร่ครับต่อวัน
ยอดเป็นไงยอด Unique IP
น่าจะราวๆสัก800,000
โอ้โห
Unique IP 800,000
800,000ครับ
หมายความว่ากลมๆล้านหนึ่งเนี่ยคนไม่ซ้ำ IP เนี่ยหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องล้านคนเนี่ยเข้าไปดูเว็บไซต์นี้
เป็นเว็บไซต์อันดับที่
ไม่แน่ใจ
3หรือ4ของประเทศไทยเอาเป็น
<laughs> ไม่แน่ใจ
top 5 top 5 ได้ top 5 ได้ไม่น่าเกลียด
top 5 แล้วกันนะ top 5 1 ใน 5ครับ
top 5
ครับ ทีนี้จะเริ่มยังไงดีนะ คนจะเริ่มเขาคนจะเรียนรู้ยังไงอยู่ๆพรวดเข้าไปเนี่ยไม่ได้แน่นอน
โดนแน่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 
ฮะคุณอภิสิทธิ์มีคำแนะนำยังไง
เริ่มเริ่ม เริ่มเข้าไปเป็นพูดคุยก่อน นะฮะให้นึกถึง
ให้มีตัวตน
ให้มีตัวตนก่อน
นะให้คุยเป็นเรื่องราวให้คำเสนอแนะ
นึกถึง ร้านกาแฟนะร้านกาแฟแบบกาแฟโกปิอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่กาแฟสตาร์บัคนะฮะ
ครับ
โอ้โห
กาแฟ แบบภาคใต้คนภาคใต้เขากินกัน
โกปิโกปิ
ตอนเช้าเนี่ยจะมาดื่มกาแฟกัน
ครับ
นะคนแก่ๆมาดื่มกาแฟกันมาถกการเมืองกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าไปคุยแบบนั้นก่อน นะฮะส่วนจากนั้นเนี่ยพอคุยเสร็จแล้วคุยจนคนเขาแบบคุ้นเคยกับเราแล้ววันหนึ่งเรามีธุรกิจเราเข้าไปแบบเนี่ยมีของขายอันหนึ่ง นะแต่ว่าขายทุกที่เหมือนกันนะก็เข้าไปขายในห้องที่เฉพาะนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือรีวิวสินค้า
อืม
นะคือรีวิวสินค้าเนี่ยจะไม่ใช่ขายตรงๆจะไม่ได้ hard sell แต่ว่าเอาสินค้าที่เรามีเนี่ยมาแนะนำว่า
แนะนำในห้องที่คุยหรือห้องที่ขายสินค้า
ในห้องที่คุยปกติได้เรื่องรีวิวสินค้าเนี่ยเราอนุญาตนะครับ
อ๋อรีวิวสินค้าในปกติได้
ได้
ดังนั้นรีวิวสินค้ากับการขายสินค้าต่างกันคือรีวิวสินค้าคือไม่ลงราคาถูกไหมไม่บอกเบอร์โทรขาย
รีวิวสินค้าก็พูดถึงสรรพคุณของสินค้าเราทำอะไรได้บ้าง1 2 3 4 5แต่ว่าไม่ได้ติดจะซื้อที่ไหนขายที่ไหนอะไรเงี้ยไม่มีไม่
ไม่มีให้บอกสรรพคุณเฉยๆ
ใช่ใช่นะครับให้นึกถึง สมมติว่าผมซื้อ iPhone เครื่องใหม่มาแล้วผมอยากจะรีวิว iPhone ปั๊บ
ใช้แล้วเป็นยังไง
ใช้แล้วเป็นยังไงผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ
แต่จริงๆแล้วคนที่รีวิวเนี่ยมีสินค้า
Apple
iPhone อยู่ในมือแต่นี่เรารีวิวไปก่อน
ใช่ ใช่
ไม่ต้องลงเบอร์โทรไม่ต้องบอกราคา
ใช่นะครับ
เขาบอกไปใช้ดียังไง
คือการรีวิวในพันทิปเนี่ยเราแบ่งออกเป็นอยู่
ฟีเจอร์เป็นยังไง
3-4 แบบนะครับ
ครับ
ก็แบบแรกคือเราจะเรียกว่า consumer review consumer review เราจะย่อว่า CR นะ consumer review คือผู้บริโภคเนี่ยเป็นคนควักเงินควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อสินค้าชิ้นนั้นมาใช้ดีไม่ดียังไงเอามาบอกต่อมาเขียนรีวิวต่อนะครับไปกินข้าวร้านอาหารนี้ไปพักรีสอร์ทนี้นะครับซื้อ mobile สมาร์ทโฟนอันนี้มาใช้แล้วเป็นยังไงเขียนรีวิวลงมาในเว็บเรา มีคนอยากจะอ่านเยอะมาก เพราะว่าเขาสมมติ
ลูกค้าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอันนี้เป็นข้อมูล
ผมอยากรู้ผมอยากจะซื้อมือถือรุ่นใหม่
แท้จริงไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้า อืม
ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไง ผมเข้าไปอ่านรีวิวก่อน นะครับ อันนี้เป็นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ
อืมอืม
แบบที่ 2 เราเรียกว่า sponsor review
อืม
อยู่ตรงไหนครับ
นะครับ
อ่า
อันนี้ห้อง ลองเข้าไปห้องที่เยอะๆนะครับ
โทษนะครับ
อย่างเช่นห้อง
ครับ
Blue Planet
อันนี้อาจจะได้ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพขออนุญาตขัดจังหวะคุณวิสินนิดหนึ่งเมื่อกี้โทษครับ
นะครับ แล้วก็ตั้ง เวลาที่อยู่ในกระทู้เนี่ยนะครับ
ครับ
ให้ลองสังเกตนะฮะเดี๋ยว บางกระทู้
เขาจะเขียนอะไรนะฮะ
เนี่ย อย่างหน้าร้อนอีกแล้วนะครับ ไปเที่ยวเทศกาล เนี่ยนะฮะจะเห็นว่ามันเขาจะเขียนวงเล็บว่า CR
อ๋อใส่เลยบอกเลย
ใช่ CR คือ consumer review อันนี้คือเขาไปเที่ยวเองเทศกาลทานาบาตะ
อืม
แล้วเขาไปเที่ยวมาแล้วเขาก็เอามาเขียนรีวิวนะเขาก็มาเนี่ยนะฮะมีลูกนะครับ
อืม ครับ อ๋อคือมาเล่า
ก็จะรีวิวว่าทริปเขาเป็นยังไงนะอันนี้คือ CR
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเป็นSR นะครับอย่างเวลาเราตอนที่ตั้งกระทู้เนี่ยนะฮะตั้งกระทู้ใหม่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะมีคำอธิบายบอกไว้นะครับว่า
อืม
อันเนี้ยคุณถ้าคุณจะเขียนรีวิวเนี่ยให้คุณระบุด้วยว่าเป็น CR เป็น SR เป็น BR
SR คือ
SR เนี่ยนะครับนี่ตรงนี้นะ
ไม่กี่แบบที่อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหนี่เลย
อืมอืมอืม
SR เนี่ยคือ Sponsor Review แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีคนเนี่ยมาจ้างคุณไป มาอาจจะสมมติให้คุณไปพักรีสอร์ทที่หนึ่งที่เกาะช้างฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
โดยแลกกับว่าคุณช่วยรีวิวลงพันทิปให้หน่อย
อืมโอ้โห
คุณไม่ต้องจ่ายเงินมาเที่ยวเองนะเราออกให้
อืมอืม
นะครับ
ก็จะคนละ feel กับ CR ถูกป่ะผมว่า
ใช่
CR นี่น่าเชื่อถือกว่าเพราะว่า
ใช่
CR ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียฉันควักเงินเองฉันอยากจะบอกว่าฉันใช้บริการสินค้าบริการว่าเป็นยังไงแต่ SR นั้นจะดูเหมือนกับว่ามี ส่วนได้ส่วนเสียเพราะไปใช้ของเขาฟรีก็ต้องรีวิวให้ซึ่งก็ต้องน่าจะบวกบวกนะในทาง
ใช่
positive นั้นจะต้องคอมเมนต์ในบวกบวก
ครับ
นะ CR น่าจะดูดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับดังนั้นเนี่ย
มี CR SR แล้วมีอะไรต่อครับ
คนที่ทำ SR เนี่ยคนที่ทำ SR เนี่ยนะครับเขาจะ บางทีธุรกิจเนี่ยถ้าใจกว้างนะฮะก็จะบอกว่าเขียนเต็มที่เลย
อ่า
นะมีข้อดี
ลบก็ลบมาบวกก็บวกมา
ข้อเสียก็พูดกันมานะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วคนเขียนเองเนี่ยเวลาเขาเขียน
อ่าฮะ
SR ถ้าเขาเขียนเชียร์อย่างเดียวเขาก็กระดากใจนะเพราะ
อืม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 
คนตามอ่านเขาเยอะ
ครับครับเดี๋ยวเขาเสียชื่อเขาด้วย
นะครับ เดี๋ยวเขาจะเสียชื่อใช่
มี CR SR แล้วต่อไปครับตัวต่อไป
แล้วก็อีกตัวสุดท้ายคือ BR
VR คือ
BR คือ Business Review
อืม
Business Review นี่คือเจ้าของธุรกิจเนี่ยขอรีวิวเอง
อ๋อเจ้าของคนขายสินค้าเลย
ใช่นะครับบอกว่าเอ้ยอยากจะขอรีวิวรีสอร์ทตัวเองขอรีวิวร้านอาหารตัวเอง
อืมเจ้าตัวมาเอง
ลงในพันทิปหน่อย
อย่างคุณซีขายเกมเนี่ย
ใช่ครับ
ขายเกมในมาบุญครองสมัยหนึ่งคุณเคยขายเกมในมาบุญครองใช่ไหม
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยจะยังไงฮะคุณอภิสิน
ก็รีวิวเกม
รีวิวเกม
ถ้าอย่างเงี้ยผมว่าเอาแบบง่ายๆก็คือ
เปิดเกมเล่นเกม อย่างนี้ก็ต้องเป็นอะไรเป็น B BR
ไม่ต้องรีวิวเองก็ได้แบบให้คนอื่นรีวิวให้เอาเกมให้เขาให้นักเล่นเกมที่เขียนเก่งๆอ่ะ
อ่าฮะก็กลายเป็น SR
แล้วก็ เอาเกมให้เขาไปแล้วให้เขาเล่นแล้วก็รีวิวให้หน่อย
ก็จะรู้ได้ไงว่าร้านอยู่ตรงนี้ล็อกนี้
อ๋ออันนี้เนี่ย
ไม่ได้สิเนี่ยเพราะว่าต้องไปตามหาสินค้ากันเอง
ไม่ได้ ใช่
ลักษณะนั้น
ใช่
จะขายก็ต้องไปขายในห้องขายอันนี้ไปบอก ถูกไหมสมมติสินค้า A สมมติสินค้า Xbox นาย A ไปทำ SR ผมแล้วปุ๊บผมก็มาต่อ
ใช่
Xbox ตรงนี้ขายโดยผม
ใช่ครับ
เป็นลักษณะแยกส่วนกัน
ถ้าทำการตลาดในพันทิปนี่ครอบคลุมทุก ทั้งหมดไหมฮะ ตั้งแต่หมายถึงว่าสินค้าและบริการทั้งหมด ที่มีอยู่
อ๋อเราแบ่งหมวดไว้ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ทุกวันนี้ผมว่าก็ น่าจะเกือบหมดนะฮะอาจจะมีบางส่วนอย่างเช่นเป็นสินค้าที่sensitive อย่างพวกยาที่ขายไม่ได้
อ๋ออย่าอย่างอะไรนะ
ขายไม่ได้
หรือว่าจะเป็น Big Eye นี่ก็อันตรายแล้วเพราะว่ามัน
อ่ พวกเนี้ย นะครับมันก็จะมีเรื่องกฎหมายอะไรบางอย่างที่ทำให้ของบางอย่างขายบนเว็บเราไม่ได้
มีผลนะ
ครับ
นะครับก็จะห้ามขาย
ถ้าสมมุติไม่มีรีวิวไม่เป็นเลย
อืม
เนี่ยผมเห็นอย่างเงี้ยสวยเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยซื้ออย่างเงี้ยซื้อเลย
อ๋ออันนี้เป็น โฆษณาเป็นโฆษณา
อย่างเงี้ยแพงไหมครับ
ไม่แน่ใจราคา
กลมๆกลมๆเราต้องถามเซลล์นะครับ
<laughs> ต้องถามเซลล์อีกทีนะ ถามเซลล์
แต่ยังไงดีลงอย่างนี้ดีกว่าหรือว่าอย่างบางคนเขามีหลายทฤษฎีนะท่านผู้ชมฮะ จะบอกว่าเขียนเอาเป็นเทคดีกว่า
ครับ
หรือว่าเป็นแบนเนอร์ดีกว่า
ครับครับ
ทฤษฎีไหนดีกว่าครับ
ต่างกัน แบนเนอร์เอาไว้สร้าง awareness สร้างแบรนด์ awareness ทำให้คนตระหนักถึงแบรนด์ของเราถึงยี่ห้อของเรานะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เป็น text link เนี่ยคือทำให้คนเข้ามามีส่วนร่วมกับเรา ให้เขาเข้ามาดูรายละเอียดมากขึ้นนะซึ่งจะต่างกันอยู่
มีเห็นไหมมี
ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวเล็กๆแถวๆเนี้ยนะครับเล็กๆคือ4ก้อนเนี่ยนะฮะ ไอตัวเล็กๆเนี่ยเหมาะกับพวก activity กิจกรรม อย่างเช่นแบบเชิญอยากมีสมาชิกมามี เล่นกิจกรรมอะไรบางอย่าง เพื่อจะได้รับรางวัลอะไรบางอย่าง
ครับ
นะครับเน้นกิจกรรมเป็นหลัก ขณะที่พวกแบนเนอร์พวกนี้เนี่ย จะเป็นพวกที่เน้นสร้างแบรนด์
ครับ
นะครับแบรนด์ใหญ่ๆจะมาซื้อกันคือแบนเนอร์เนี่ยราคาจะสูง นะครับเพราะว่า
คือ
แบรนด์ใหญ่มาซื้อ
เน้นตลาดแบรนด์
ธุรกิจเล็กๆนี่คงไม่ไหว
ลำบากลำบาก
ถ้าอย่างนี้ล่ะถ้าพูดถึงประชาสัมพันธ์เลยข่าวประชาสัมพันธ์ฮะ
ลงได้เลยครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์นี่แหละฮะท่านผู้ชมถ้าเกิด คิดว่ายังไม่คล่องยังไม่เก่งนี่ฮะพันทิปมีให้ นี่ประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นยังไงฮะประชาสัมพันธ์ตรงนี้ครับ
ก็ใครมีประชาสัมพันธ์ PR อะไรเนี่ยมาลงได้เลย ข่าว PR มาลงฟรีเลยครับ
ครับนี่ก็เป็นเครื่องมือในการ
ทำการตลาด
ช่วยของพันทิปได้นะครับ
ในพันทิป
ครับมี คำถามสุดท้ายคือว่าตอนนี้โซเชียลมีเดียฝรั่งมันมาเยอะ นะครับ คนก็ไปลงโฆษณาหรือว่าไปทำการตลาดเยอะเนี่ย ทีนี้พันทิปเราปรับตัวยังไงให้กับเข้ากับยุคสมัย ซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียของพันทิปอยู่ครับ
ครับครับ ครับครับเรา ปัจจุบันเนี่ยเราพยายามปัญหาของเราอันหนึ่งนะครับคือตอนนี้ในห้องหลายๆห้องนี่โฆษณา มันแน่น
โอ้โห
ก็ขายดีครับขายดี
ห้องฮิตอย่างห้องชายคาซึ่งเป็นห้องที่คุยเรื่องบ้านคอนโดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโอ้โหแบรนด์คอนโดบ้านต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
แย่งกัน
ขนาดนั้น
แสนสิริแลนด์แอนด์เฮาส์
โอ้โห
แย่งกัน
AP
แย่งกันแย่งตำแหน่งกันนะครับแล้วก็
SC Estate ต้องใช้ตำแหน่ง
sign contract กันยาว
อือหือ
นะครับ
ล็อกกันยาวๆ
เราพยายามจะปรับให้โฆษณา target มากขึ้น
อือหือ
นะครับ target มากขึ้นคืออะไรครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอีกหน่อยนะฮะในพันทิป 3G ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเราจะทำให้มันมีเรียกว่ากลุ่มย่อยที่ละเอียดขึ้นนะครับในห้องชายคาจะคุยเรื่องคอนโด นะในคอนโดจะมีโฆษณาเฉพาะคอนโด
ไม่มีบ้านห้องไม่มีบ้านเป็นหลังไม่มีหลัง
บ้านไม่มีที่ดินไม่มีนะครับอย่างอื่นไม่มีเลยนะครับจะ target มากขึ้นสามารถแล้วก็จะ
ที่ดินไม่มี คอนโดอย่างเดียว
target ได้มากขนาดที่ว่า ผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่ นะครับคนซื้อคอนโดอาจจะอายุ25ขึ้น
รายได้เขาเท่าไหร่ต่อเดือนก็ควรจะเหมาะกับ
สมมติอายุ25ถึง35เอาคอนโดราคาระดับหลัก2ล้านบาทมาขายถ้าอายุ35 up เอาระดับ5ล้านบาทมาขาย
ให้เหมาะสม
ทำแบบนั้นได้
ไม่ยิงแบบว่ายิงสาดไปเ
ครับ
ครับ
จาะสเปคลงไปเลย
ครับ ครับท่านผู้ชมฮะในพันทิปยังมีเยอะนะฮะยังไม่ได้พูดถึงบล็อกแก๊ง
ใช่ครับ
แต่พันทิปมาร์เก็ตเราเคยคุยไปแล้ว ยังมี
มี
อีกเยอะมาก
บอกแก๊งมีแพนทาว
แพนทาวแล้วมี Exchange
Tech Exchange
Tech Exchange เยอะมากทีนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะต้องเริ่มถ้าใครยังไม่เริ่มนะ ต้องเข้าไป survey ดูก่อนเข้าไปคุยที่คุณ
เรื่องราวข้อคิดใหม่ๆนำเทรนเนี่ยจะเกิดขึ้นในพันทิปเสมอๆเลยอะไรก็แล้วแต่
ครับผม แน่นอนครับตัวจุดประเด็นสังคมในเมืองไทยเนี่ยอยู่ในพันทิปนี่แหละครับ
พันทิปเนี่ยกวเนี่ยนักข่าวก็มาหาข่าวในนี้แหละ
คุณเป็นอภิสินสรุปสัก30วิฮะ
ครับก็ใครที่ มองพันทิปนะฮะเป็นช่องทางการตลาดนะครับก็ใช้ให้ถูกที่นะครับใช้ให้ถูกที่แล้วก็ใช้เครื่องมือให้เป็น
เน้นย้ำนะว่าขายได้ขายได้แต่ให้ถูกห้องนั่นเอง
นะครับ นะฮะแต่ให้ถูกห้องแล้วก็
ครับ
พยายามเน้นเข้าไปรับฟังเสียงลูกค้า นะครับหลายๆแบรนด์เนี่ยเข้าไปฟังลูกค้าพูดว่าเขาว่าอะไรมาแล้วเอาสิ่งที่เขาตำหนิมาเนี่ยมาปรับปรุง
สวนไม่ได้นะ
เคยมี
เคยมีสวน <laughs> ปิดไปเลย
ส่วน เรียบร้อยเลยฮะเละ
เรียบร้อยเลย
เลยฮะ
น่ากลัวมากเดี๋ยววันหลังเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวเดี๋ยว
sensitive มาก
เดี๋ยววันหลังให้คุณอภิสินมาเล่าอาจจะเรื่องเป็นเรื่อง crisis คือวิกฤตของธุรกิจที่โดนพันทิปเล่นคือวันที่ไม่ได้ทำอะไรนะอยู่เฉยๆแต่ว่าเขาซัดกันเองและลูกค้าก็อัดธุรกิจนั้นล่มสลายไปเลย นะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณอภิสินตรุงกานนท์ครับซึ่งเป็น ผู้บริหารของพันทิปนะครับแล้วก็ มีผลงานการเขียนหนังสือ iMarketing 10.0 แล้วก็เป็นวิทยากรบรรยายให้กับสถาบัน ภาครัฐเอกชนการศึกษาทั่วประเทศครับวันนี้ต้องขอบคุณที่มาร่วมรายการครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เราสามคนลาไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ